HORO BRIEF สรุปดวงสิบนาทีกับอาจารย์มุก
มันก็จะตกใจกันนิดนึงเพราะว่ามันแบบกะระยะกันไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ วันนี้เป็นคิวของลัคนาราศี
ใช่ เมษอ่าชาวเมษคะถึงตาคุณแล้วนะคะที่คุณจะฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายและสุขภาพ อ่า
เมธถามว่าจริงใช่ไหมคะ จริงใช่ไหมคะ
เออเพราะหลังมันมันหลุดตั้งแต่ยี่สิบเอ่อกรกฎามาเนี่ยดาวประจำตัวของคุณน่ะ มันเริ่มดีขึ้นละ
โอ้โห
จากเป็นนิดจากกังวลจากแค่นี้เลยอย่างทุกอย่างมันมาเริ่มแบบคลี่คลายเริ่มหายโล่งสบายอกสบายใจ ซึ่งดาวของคุณตอนนี้เนี่ยหลายๆดวงมันจะย้ายเข้ามาตำแหน่งปุตตะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินทุกอย่างดาวมันจะมารวมกันที่ปุตตะและดาวห้าเหล่ง
ตึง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 
ฮัลโหลฮัลโหลชาวเมษหรือเปล่า สาวฮอตก็เนี้ย สาวฮอตก็เนี้ย
ดูดวงกันได้นะคะในไลน์ข้างล่างนะคะ แปะลิงก์ไว้ให้
ใช่ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะรู้ลัคนาส่วนตัวใช่ไหมตอนนี้เป็นช่วงที่เราดูฟรีให้เพราะจริงๆเราอยากจะเพิ่มความแม่นยำให้กับคนที่เข้ามาดูลัคนาราศีที่เราอะทำนะคะแจกจ่ายความสุขแล้วให้กับทุกคนเนี่ยอยากให้มันแม่นยำจริงๆนะคะและอยากให้ทุกๆคนเนี่ยที่มาดูของเราอะเออได้เจอทางออกหรือได้เจอความสบายใจได้เตรียมใจหรือได้วางแผนชีวิต
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม
นะคะมันจะไม่ใช่ดวงคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นภาพรวม
ใช่มันคือภาพรวม
อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันเป็น guideline แล้วถ้าเกิดใครที่มองว่าเออมีมีเรื่องที่แบบต้องการคำตอบจริงๆก็คือสามารถทักทายเรามาได้นะคะ
ใช่ แปะคิว
อืม
อาร์ code ไว้ให้ข้างๆนี้
ใช่ค่ะใช่นะคะโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่อง
ค่ะ งานต่อ
งาน ของชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องงานเนี่ยจริงๆแล้วดาวการงานของลัคนาราศีเมษเนี่ยเราดูดาวเสาร์
ค่ะ
ตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรค่ะ
ค่ะ
นี่เราเล่นมุกนะเนี่ยไม่เล่นมุกเหรอเนี่ยปกติเวลาพูดคำว่าเกษตรทีไรนะโอ้โห
ไม่เตรียมไว้ว่ากระดุมพระ
พืชพันธุ์มาเต็มเลยอ๋ออ๋อที่คิดอะไรคิดอย่างอื่นคิดอย่างอื่นโอเค
<laughs> คิดว่าคนดูจำไม่ได้หรอก
อ๋อโอเค
เล่นไปเถอะ
เหรอ คอมเมนต์มาได้นะคะนางจะได้รู้ตัวสักทีโอเคทีนี้เนี่ยจะบอกต่อว่าดาวเจ็ดดาวเสาร์ของเราเป็นเกษตรที่กรรมมาจริงๆแล้วเนี่ยชาวเมษคุณรู้ไหมว่าคุณมีงานที่เข้ามาตลอดต่อเนื่องและจริงๆเป็นงานที่มั่นคง
อืม
แต่บังเอิญว่าช่วงเดือนสองเดือนเนี้ยมันหมดมันพักมันเดินวิปริตค่ะช่วงนี้คุณเลยรู้สึกว่างานคุณมันไม่ได้ตามแบบล็อกได้ตามเป้าได้ตามสิ่งที่คุณแบบคิดทำไมมันถึงแบบกลับตาลปัตรไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเมษแต่จริงๆแล้วงานคุณอ่ะดีนะ
ค่ะ เออ อืม
งานคุณมีและงานคุณมั่นคง สิ่ง direction ของคุณค่อนข้างถูกทางในเรื่องของการงานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้บอกให้คุณชื่นใจว่าดาวเสาร์มันกำลังจะเดินเป็นเกษตรแล้วมันกำลังจะดีแล้วในเดือนกันยา
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคุณทำสิ่งอื่นคุณทำให้เต็มที่ไปก่อนคุณพยายามแก้ปัญหาไปก่อนเรามาดูดาวรวมๆของคุณเพราะสิงหา ดาวประจำตัวของคุณเดินเข้าปุตตะมันกำลังมาดีแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะมีคุณจะได้งานคุณเนี่ยจะเข้า คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ พอทุกอย่างมันเข้ามาที่ปุตตะ ปุตตะคือความริเริ่มถูกปะ
อืมค่ะ
เกี่ยวกับเนื่องกับบริวารลูกน้อง คุณอาจจะได้มีการวางแผนเริ่มจัดการอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ การเงินค่ะอาจารย์มุก
การเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมาดูในดาวหก ดาวหกของคุณก็เข้ามาที่ปุตตะเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างไปในทางเดียวกันว่า เออ งานเข้างานเริ่มได้ เงินเข้ามาปุตตะ มันอาจจะมีใน มันมีอยู่สอง point point แรกก็คือว่าคุณได้เงินจากโปรเจกต์ของคุณ ใช่ไหมที่คุณทำมา
อืม
อ่า ตอนนี้เงินมันเริ่มเข้ามานะ เริ่มเข้ามาจากอะไรความคิดเริ่มอะไรใหม่ๆ กับอีกมุมนึงคือ คุณกำลังมีเรื่องที่คุณน่ะจะต้องได้ลงทุนอะไรใหม่ๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่คุณกำลังจะลงทุนในอนาคต
อืม
เพราะว่าพอดีว่าเดี๋ยวในเดือนต่อไปมันจะเดินไปตำแหน่งอลิ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องที่โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ไอเดียอะไรใหม่ๆ ตอนนี้มันเริ่มผุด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 กันขึ้นมาแล้ว อ่า ที่แบบแต่เริ่มคำนวณแล้วว่า เอ้ย มันต้องมี budget อะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
มันก็คือมีอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องนี้ ใช่ค่ะ
ก็วางแผนเตรียมพร้อมกัน
ใช่ใช่วางแผนเตรียมพร้อมกัน
อืม
อืม ปลายเดือนอาจจะแบบไม่ได้เยอะมาก ปลายเดือนอาจจะต้องทำใจนิดนึงชาวเมษแต่ต่อต้นเดือนอ่ะคุณต้องรีบๆกอบโกยหน่อย
ค่ะ
อืม ค่ะ
ความรักค่ะ
ความรัก ความรักของคุณเนี่ย เป็นดาวหกเหมือนกัน นะ หกเจอสาม
ดี
ดีสิ
อืม
คุณอาจจะมีไอเดียความคิดอยากมีลูกขึ้นมานะช่วงนี้
อืม
คุณอาจจะอยากปั๊ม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 เยอะขึ้น อ่า หรือคนที่ไม่อยากมีลูกอาจจะต้องรีบคุมคุมกำเนิดกันหน่อยนะ เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงทีที
อ๋อโอเค
นะ เออ คุณอาจจะต้องคุมกำเนิดกันหน่อย แต่ทางนี้ทางนั้นในกรณีของคนที่อยากมีลูก เอ่อ พอดีว่าดาวมฤตยูมันก็ยังทับลัคคุณอยู่นะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวดาวมันจะเดินไปอลิ ตรงเนี้ยคุณก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะ
อืม
แต่คุณทำให้เต็มที่แหละ แต่อย่าลืม คือชาวเมษเนี่ยจะมีความเครียดเยอะมากในช่วงสองเดือนที่แล้วมิถุนากับกรกฎาแต่สิงหาคุณเริ่มผ่อนคลายความเครียดคุณละ
กรกฎา
และมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าให้คุณคลายความเครียด ให้คุณรีแลกซ์นะ เดี๋ยวมันติด มันมีช่วงเวลาที่มันจะติดเอง และตอนนี้เนี่ยดาวห้าเล็งด้วย ดาวห้าเล็งปุตตะ คุณมีสิทธินะ จะบอกคุณมีสิทธิ์ แต่อย่าเครียดเยอะ เพราะว่าพอดีมฤตยูมันก็ยังทับลัคคุณอยู่
อืม
เออ ใช่
สุขภาพค่ะ
สุขภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่เพราะว่าสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วชาวเมษอะคิดว่าคงชินกับความแบบมาแทรกแซงสุขภาพนู่นนี่นั่นน่ะมาเรื่อยๆอยู่แล้วน่าจะชิน เพราะว่าดาวมฤ ตยูมันทับลัคน์คุณน่ะมานานมาก
สงสาร
เออมาตั้งแต่แบบนานตั้งแต่ปีห้าเก้าอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันยิงยาวมาเรื่อยๆถึงตอนนี้แต่เดี๋ยวมันจะออกปีหน้าแล้วนึกออกไหมคะ
โอ้เป็นข่าวดี
ใช่เป็นข่าวดีแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามาติดตามกันอีกทีตอนมฤตยูย้ายนะคะแต่ว่าของคุณเนี่ยคือพอแบบ
ค่ะ
มฤตยูมันทับลักเนี่ยคุณก็อาจจะแบบเจอนู่นเจอนี่ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านผ่านมาเนี่ยมันก็จะวนเวียนดูแลร่างกายกันไปในเรื่องพวกแบบซีสบ้างเรื่องปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกทับเส้นประสาทบ้างในส่วนต่างๆของร่างกายมันจะมีมาเรื่อยๆแต่คุณก็แก้ไขตามอาการไปนะคะเพราะตอนนี้ดาวสามย้ายออกมาแล้วไม่เป็นนิดละทุกอย่างจะดีละ
ค่ะ อืม
อ่าตอนนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง ยี่สิบกรกฎาคมเนี่ย
ดีขึ้น
สุขภาพคุณมันจะอยู่ในช่วงที่ดีขึ้นละ นะคะแล้วเดี๋ยวรออีกช่วงหนึ่งตอนที่ดาวสามย้ายไปอลิช่วงนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังกันอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตือนกันอีกที
ค่ะ ค่ะแก้ไขเสริมดวงเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ แก้ไขเสริมดวงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเขาเป็นดาวสามอยู่แล้วยังไงเขาก็คือจะต้องในเรื่องของการทำบุญไถ่ชีวิตเนี่ยมันยังต้องมีอยู่แล้วนะคะแล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้ดาวเกตย้ายดาวเกตมันย้ายมาตั้งแต่กรกฎาต้นกรกฎาและยิงยาวกินทั้งเดือนของสิงหาเราเลยอยากจะมาบอกในช่วงเดือนสิงหาว่าในช่วงที่ดาวเกตย้ายเนี่ยดาวเกตสำหรับลัคนาราศีเมษเนี่ยมันย้ายมาอยู่ในตำแหน่งปุตตะ
ค่ะ ชีวิตโคกระบืออ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของความคิดริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆบุตรบริวารถ้าอยากให้ดีอยากให้เด่นอยากให้ดังอยากให้ปังอยากให้ได้
อืม
ควรกินมังสวิรัติควรที่จะนุ่งขาวห่มขาวห่มขาวควรที่จะหกหาวใช่ควรที่จะ
หาว
เอ่อไหว้พระนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณนับถืออยู่แล้วนะคะคุณเคารพอยู่แล้วคุณก็กราบไหว้บูชาคุณก็ตั้งจิตตั้งจิต
ส่วนส่วน ส่วนตัวนี่ ศาสนาโดเรมอนนะคะ
อังอังอังใช่แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงดาวเกตยายนี้คืออยากจะเน้นย้ำกับทุกๆลัคนาอยากให้เขาได้ปฏิบัติในช่วงนี้เพราะคุณจะได้เต็มๆนะคะแต่ก็แล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนใครได้เต็มน้อยใครได้เต็มมากใครได้เต็มเรื่องใดว่ากันอีกที
ค่ะ ค่ะ สรุปค่ะอาจารย์มุก การงาน
เลย การงานก็ดีละดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ยังไงต้องเฝ้าระวังเพราะเดี๋ยวมันจะย้ายไปอริเดือนต่อๆไปแต่ดีขึ้นมีเรื่องใหม่ให้คุณได้ทดลองให้คุณได้ทำให้คุณได้หยิบได้จับ
ค่ะ ค่ะ การเงินค่ะ
การเงินเหมือนกันสิ่งที่คุณได้หยิบได้จับในเรื่องความคิดในเรื่องต่างๆเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีกับคุณนะคะและคุณจะได้ร่วมงานทำงานอะไรเก่าๆด้วยเพราะว่ามันมีดาวเจ็ดที่อยู่ในช่องแห่งกรรมะและหม่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเก่าๆเรื่องอะไรที่คุณเคยมีไว้เคยทำไว้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆช่วงนี้มันได้มาทำหมดเลย
ค่ะ
อ่าใช่
ความรักค่ะ
ความรักของคุณเนี่ยอย่างที่บอกว่าดีนะคะคนที่คนที่มีอยู่แล้วก็แฮปปี้คนที่ โสดก็มีสิทธิ์ได้ค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพอย่างที่บอกว่าดาวมฤตยูมันทับมานาน แต่ว่าในช่วงนี้ของคุณดาวสามเลิกเป็นเลิกเป็นนิดละ เดือนนี้ของคุณสุขภาพร่างกายอ่ะกลับมาฟื้นฟูดูแลได้ดีเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็แก้ไขเสริมดวงกันไปนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้เรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะโชคดีค่ะ
ช่วยล้างแอลกอฮอล์แล้วค่อยจับคอ
ก็เป็นแบบนี้ประจำจะบอกเลย
ไม่ไหวอะ
มันแค่ขี้มูกตลอด